You should take it slow.
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะครับ Welcome to Comeback is my Minecraft นะครับ โอเคก็วันนี้มาอยู่ในแมปของเกาะร้างนะครับ เราได้รับบทบาทจากผู้รอดชีวิตที่เรืออับปางนะฮะ เรืออับปางเราก็จะมาติดเกาะนี้นะ เราจะเราจะว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เป็นยังไงไปดูนะ ดูนะครับ นี่คือทะเลนะ เราเป็นแบบคนที่พัดมาจากทะเลแต่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ ดูนะครับ ลงน้ำปุ๊บตายนะครับ ดูที่สถานะอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงตายนะครับ โอเค ซึ่งแบบนี้เราจะไม่สามารถตกน้ำได้นะครับ โอเค มันก็คล้ายๆสกายบล็อกเลยนะ เออตอนนี้ก็เป็นเวลามืดนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ากี่โมงนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไม่อยากตัด ไม่อยากตัดต้นไม้แบบนี้เลยนะ มันสวยจริงๆอ่ะ ดูเดี๋ยวดูผลสร้างสีสวยนะ โอเค นะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองไปอยู่ที่จุดสูงสุดนะครับ ว่ามันจะมีอะไรไหม ดูสิ ดูจุดสูงสุดสิ โอ้โห ต้นนี้มันขึ้นยังไงวะเนี่ย มันขึ้นยังไงวะ เออ ก็อาจจะมีแหลกๆบ้างนิดนึงนะ ก็แมปมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ เออไม่อยากตัดต้นไม้เลย ต้นไม้เขาสวยมากๆเลยอะโอเค ตัดต้นหน้านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็จะสร้างบ้านอยู่บนน้ำนี่แหละ เข้าธีมเลยหน้าร้อนไง ก็เป็นซีรีส์หน้าร้อนนะ โอเค ก็ตัดลงมานะฮะโอเค ลงมาหมดแล้วนะ แต่ไม่รู้มันตกอยู่ตรงไหน ตรงนี้นี่ไง น่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวเปิดโหมดอะไรอยู่ โอเคไปเปิดโหมดมานะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เป็นโหมด easy นะ ตอนนี้เราจะเปิดเป็น normal นะฮะ เพื่อความเท่าเทียมนะครับ โอเค ไม้มีเจ็ดอันแล้วนะ เราอย่าตกน้ำไม่ได้นะครับ เออเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เลยเป็นบ้านนะ อ่าได้สติ๊กไม่ต้องได้ครับนะครับ อ่าเฮ้ยตรงนั้นมีมีแร่เหล็กแร่แร่เหล็ก เออไม่ไม่ต้องกระดกลิ้นนะครับ โอเค ขอคราฟแป๊บนึงนะ เออใช้จอยเล่นนะครับ มันก็จะดูยากนิดนึงนะ ยี่สิบแปด โอเค วาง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  วางให้หมดแล้วก็ crafting table โอเค วางนะครับ เราจะทำขวาน อ๋อ นี่คือการปิดนะฮะ ไม่ให้ดูนะ ทำขวานนะครับ โอเค พอจำได้อยู่นะว่าขวานมันคราฟยังไงนะ อ้าว ไม้เหลือนะครับ เอ้า ไม่ใช่นี้ อ้าว เฮ้ย ลงน้ำไปแล้ว โตครับเรา โอเค ไม่เป็นไร เราก็จะตัด หรือว่าเราจะสร้างบ้านอยู่บนต้นไม้ดี ผมว่านั่นมันก็ work นะ เราจะสร้างบ้านอยู่บนต้นไม้ดี ดีไหม โอเค เอ่อ ติดอะไรเนี่ย เราก็จะตัดต้นนี้ให้มันหมดหมดไปเลยนะ เพราะว่าเราจะได้ไปอยู่อีกต้นหนึ่งนะครับ อ่า ขึ้นไปสิ เอาไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ โอเค อ่า ในเมื่อตรงนี้เราไม่ใช้แล้วเราก็ตัดลงไปเลยนะครับ โอเค เท่านี้ เอ้ย กล่อง โอ้ แจม แจม แจมไม่มีลาวาด้วยเว้ย กดไหนใส่วะเนี่ย โอ้ย เก็บ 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 เฮ้ย มี โอ้โห แจมอย่างงี้นี่แจมเลย แจมเลยจ้า โอเค เออ งั้นเดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวมันมีนี่ด้วยไม่ใช่เหรอ นี่ไง อ๋อ ตัวนี้มันปลูกได้หรือเปล่า ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนานลืมหมดละ เออ อ่ะ ปลูกได้จริงด้วยนะครับ ต้นอ้อยนะ โอเค ปิดนะครับ เอ่อ Y อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เกาะหนังนะครับ โอเค นี่ไม้ดิบ โอเค เราจะคราฟให้มันเป็นแบบโคตรมหาศาลนะ แล้วเราก็ต้องเก็บดินแถวนี้ไปด้วยนะ เพื่อทำการ เดี๋ยว เก็บทำไม นี่เมื่อน้ำเราก็มีอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย เสียงแพะ เฮ้ย โอ้ แพะตัวน้อย แพะหรือแกะวะ แกะ เออ โอเค เราจะขยับขยายดินนะ โอเค โอเค น่า สี่ เอ่อ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าว ไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเอาดินมาเพิ่มอีกก็ได้ อ้าว โค โคอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่วัวนะ เราจะไม่ตกนะ เราจะพยายามไม่ให้ตกนะฮะ เอ่อ crafting table เราตกไปใช่ไหม ตกไปแล้วนะครับ โอเค วาง ราคาใหม่ก็ได้ โอเค อ่า แล้วตอนนี้เราก็คราฟอยู่ตรงนี้เลย เอ่อ สติ๊ก สติ๊ก โอเค สติ๊ก มาเสร็จปุ๊บก็แยกออกมานะครับ แล้วก็ อ่ะ ก็ได้แล้วนะครับที่ ที่ ที่อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ โบนนะ เออเรามีเมล็ดอะไรบ้าง พัมกิน เมลอนนะครับ มีพัมกินกับเลมอน พัมกินมันจะปลูกแล้วก็อยู่เผือกนี้นะฮะ เผือกเผือกภาษาเหนือแปลว่าอยู่ด้านข้างอะไรแบบนี้เผือก เผือกนี้แบบข้างนี้อะไรประมาณเนี้ยเออนะฮะ พัมกินกับเมลอน เราปลูกทั้งสองอันเลยนะ โอเคแล้วเห็ด เอ่อโอเค โอเคหนึ่งสอง ปลูกแค่สองอันเนี่ยเพราะว่ามันมีแค่สองอันนะ หนึ่งแล้วก็ melon seed โอเค โอเค ไม่ใช่จะครับกดผิดนะครับ โอเค เอ้ยเราต้องพยายามอย่าไม่วิ่งดิ อีกมันจะสูงไหมเนี่ยต้นไม้เนี่ย เราจะตัดให้หมดเลยนะ แล้วเราจะไปอยู่ที่อื่นนะครับเพราะว่าตอนแรกเรา จะทำบ้านก่อนนะ โอ้ยโอ้โหเจ็บเลย นะเอาอีกนี่สักอีกนิดนึงอะ นะโค โอเคต้นนี้มันหายไปแล้วนะฮะ เหลือแต่ตอตรงนี้มันนะโอเค เฮ้ยจะค่ำแล้วเหรอ เอาเฮ้ยจะค่ำแล้วจริงอะ เรายังไม่ได้ไป ตรงนี้เลยนะ อือหือต้นไม้ก็สูงซะด้วย ทำไงดีล่ะเนี่ย โดดโดดไปดีกว่า อึบอึบ อ่ะ เอาติด ติดก็ตัด โอเค เราจะขังตัวเองไว้ก่อนนะ นี่อะไรอ้าวเฮ้ยอ๋อแร่เหล็กนะครับ อ่าโอเคเอาทอชมา ทอช เก็บก่อนนะครับ โอเคเพื่อความสว่าง เนาะไม่ได้เหรอ เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอเค แล้วเราก็ ข้างบนมันนี่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะอยู่ข้างบนแทนนะ นี่อะไร อ๋อเรายังไม่ได้คราฟนะครับ อ้าวโอ้โหเฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเจ๋งเว้ยคนทำแบบนี้แม่งสร้างสรรค์นี่ว่ะ โอเคงั้นเราจะยึดตรงนี้แหละนะ โอเคนี่มันอะไรอ๋อประตูโอเค หลังนั้นเราจะยึดตรงนี้ไว้เป็นบ้านแล้วล่ะนะ โอเค part นี้ขอทำบ้านก่อนนะ ง่ายๆงงงงงมากๆเลย โอเคขอเคลียร์พื้นที่ครับ โอเคเราก็จะต่อถอยหลังออกมา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย ผมไม่ได้เล่น Minecraft นานลืมไปเลยเนี่ยมีตัวแบบนี้ด้วยลามะนะฮะโอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะ เออเราก็จะขยาย ตรงนี้ก่อนนะ โอเค ตรงนี้เขาคงเดิมเราจะไม่ยุ่งอะไรของเขานะ อืม คิดแป๊บหนึ่ง โอเค วาง วางไว้ตรงนี้แล้วเราก็เอา บล็อกนี้มา วางไว้ตรงนี้นะสีไม่เหมือนกันช่างมัน ขอแค่มีนอนมีอยู่ได้ก็พอแล้วนะ โอเค น่า โอเคนะครับแล้วก็รั้วที่เรามีอยู่ เจ็ดอัน พอไม่พอพอ พอหรือไม่พอไม่รู้นะครับโอเค เฮ้ย skeleton เสียง skeleton ฮะ โอเคจับเป๊ะเชเวอร์นะครับ เราจะทำบันไดก่อนนะ บันไดมันทำยังไงวะ ทำ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้อ่าจริงด้วยนะ โอเค ไม่พอมากผมว่ามันไม่พอหรอก เสียง skeleton ข้างๆหรืออยู่ข้างบนวะ โอเคเลิกกดชิปนะครับ โอเค วาง วางนะครับ อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เสียงธนูไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อ่ะ โอเค ลงไป อ่า มาถึงพวกก็ต้อนรับเราอย่างดีเลยนะ ท่านเนี่ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างล่างนะฮะ เอ่อ ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็กลายเป็นผงไปแล้ว โอเค นะครับ ขึ้นไป เราจะขยายด้านหน้าด้วยนะ โอเค ขยายด้านหน้าด้วย ก็น่าจะเป็นเท่านี้แล้วนะ โอเค เราเอาของอะไรที่มันมีค่าเราเก็บไว้ก่อนนะ เก็บ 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 เราจะไปขุดดินเฉยๆพอนะ โอเค เรามาถึงนี้แล้วก็ ลงทางนี้ เดี๋ยวเราจะทำทางไปของเราเลยนะ อุ้ย spider อย่าทำอะไรเลยเด้อ น่าโค โอเค ยังไม่ ยังไม่โตโอ้ย โอ้โห อะไรอะ อะไรอะเอ้ย ไม่เอา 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 โอ้โห ดีนะที่ตาไวที่เห็นทัน อะไรอะ อะไรฟ้าฟ้า อ๋อ ตาลายนะฮะ โอเค เราจะขุดไม้แถวนี้ก่อนนะ โอเค นะ เดี๋ยว หาที่ลงเหมืองก่อน เฮ้ย เราต้องทำบ้านให้เสร็จก่อนสิ อ้าว แล้วเราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย อ่า มันก็ไม่ยากในเมื่อเรามี บันได ไม่ใช่จะวางอย่างนี้อะโธอ่ะ วางทับไปอีกอ่ะ โอเค เอาอย่าขวางสิ โอเค ทางกลับบ้านเราก็จะ ดูแบบ อืม สุดริมทางนะฮะ โอเค ขึ้นไปได้นะครับ โอเค เท่านี้แหละ เฮ้ย ตัดออกไปนะครับ โอ้ สวย สวยจิมจิม โอเค เปิดประตู น่า หนึ่งแล้ว สอง เอาไม่ใช่ วางผิด วางผิดนะฮะ เอา ถูกแล้ว ถูกแล้ว นี่ แต่เนี่ยผิดของจริง ไม่เสร็จนะครับ โอเค อืม เดี๋ยวเราก็จะเอาดินเอาอะไรมาปลูกตรงนี้เพื่อขยายพื้นที่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เอาไปทางนี้ก่อนเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด แชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม อย่าลืมกดถูกใจที่เพจด้วยเด้อ มีเพจแล้วก็มีในทวิชนะครับ แต่ที่แน่กด Subscribe ที่ช่องเราไว้เป็นพอนะครับ โอเค ไปแล้ว
I'm reaching.